สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะ รายการของเรานะคะก็จะนำธรรมะดีๆนะคะ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมถึงที่บ้านค่ะ โดยการร่วมพูดคุยกับพระวิทยากรประจำรายการนะคะ ตามหัวข้อต่างๆ และสำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามช่วงแรกเลยค่ะ
วันนี้เรามาพบกับสาระดีๆจากเพจหลวงพ่อปิยโสพลแล้วก็เพจรากแก้วศาสนชายาติอีกเช่นเคยนะในวันนี้ อยู่กับสามเณรโชกุล
ครับผม
อยู่กับสามเณรติ๊กเกอร์
ครับ
นะ มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้พระอาจารย์อยากจะชวนคุยว่า สถานการณ์โควิดเนี่ย ถ้าอยู่อีกหลายปี กระแสไม่ได้จางหายไปเลยแล้วก็ ไวรัสนี่มันรักพวกเรามากมันยังไม่อยากจะจากไปเรื่อยๆคิดว่าคนเรา จะเป็นยังไง หมายถึงว่าจิตใจมันจะรู้สึกยังไงจิตใจจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะขอ อนุญาตถามสามเณรโชกุลก่อนก็แล้วกัน
ผมคิดว่านะครับถ้าเกิดโควิดของเราเนี่ยรักเรามากอยู่กับเราอีกหลายปีถึงแม้ว่าเราไม่ต้องการครับ
ครับ
โควิดเนี่ยจะทำให้เราปรับเปลี่ยนชีวิตของเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรืออะไรมากมาย
ครับ
คนเราเนี่ยตอนแรกๆจะไม่ชินครับไม่ถนัด มันก็เหมือนคนเพิ่งฝึกหัดเดินนะครับตอนแรกก็เดินละล้มเดินละล้มเดินละล้มแต่เอาไปเอามาพอ โตขึ้นหรือว่าได้ใช้เท้ามากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเนี่ย คนเราจะชินขึ้นมาเอง
ครับ
จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เอง
อืม
จะแบบ รู้เองว่าต้องทำยังไง ต้อง
อืม
safety ดูแลรักษาตัวเองและคนในครอบครัวยังไงครับ
อืม แหม แต่ก่อนหน้านี้หลายคนกำลัง ไปได้สวยเลยหมายถึงชีวิตการทำงานการเงินกำลังเดินไปได้สะดวกเลย ก็มาสะดุดล้มหกล้มเอากับนะเหตุการณ์ที่ทุกคนนั้นไม่คาดคิดหลายคนเคยได้รับโบนัสจากการทำงาน
ครับ
เคยได้รับโบนัส เป็นของขวัญ นะ ให้กับชีวิตหลายๆอย่างนะแต่พอ สถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ย จากโบนัสจากของขวัญเนี่ยกลายเป็นยาพิษสำหรับใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะ
ครับ
สามเณรทิกเกอร์ครับ
ครับ
นะ ถ้าโรคโควิดยังอยู่กับเราไปอีกหลายปีนี่ มันจะส่งผลต่อจิตใจของคนได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ได้มาก ขนาดนี้ครับ
ครับ
ขนาดไหนบ้างนะครับ
อ๋อล้อเล่นครับล้อเล่นก็คือได้ มากเลยครับที่ว่า คือคนเรามันจะมีเรียกว่าอะไรอะ ขีดความโมโหหรือว่า
ขีดจำกัด
ขีดจำกัดความเก็บหรือที่เราเรียกง่ายๆก็คำว่าเก็บกด
ครับ เก็บกดเลยแล้วครับ ใช่
เก็บกดเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเก็บว่า ไม่ได้ออกจากบ้านนานหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนานๆไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
มันเหมือนกับ ที่เรา ไปธุดงค์แล้วเรา เก็บสัมภาระทั้งบาตรทั้งกลดอะไรนี่ไหมฮะ
พามพาม
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เก็บกด
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
กับวัดอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
โอ้เล่นมุกมาเล่นมุกกลับเลยครับพี่น้อง
เก็บกดนะอันนิมนต์สามเณรอธิบายต่อครับนิมนต์ต่อ
ครับก็คือ ว่าหลายๆคนอาจจะเก็บกดว่ามันอย่างงู้นมันอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
เคยเห็นหลายๆคนพอเจอสถานการณ์แบบนี้ คิดสั้นเลยครับสามเณร
อ๋อ
เขาก็ไม่รู้ว่า ชีวิตเขาจะเอายังไงดี เงินก็ไม่มีใช้แล้วหาไม่ทัน จะไปทำงานอะไรก็ยากเหลือเกินไปสมัครงานคนก็ไม่ได้รับงานแล้วทุกวันนี้หลายบริษัทก็
เหมือน
เรียกว่าเจ๊ง
คนยากจนก็เยอะขึ้น
โอ้น่าสงสารมากนะ
มันเหมือนเรื่องหนึ่งหรือเปล่าครับ
เป็นยังไงครับสามเณร
คุณครูคนหนึ่งเนี่ยคือเขาแบบ เขาแก่แล้วครับเขาเป็นอะไรทอมซินเขาจะชอบไอ
ครับ
แล้วเขาด้วยความที่เป็นแก่ครับกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยแข็งแรง แล้วเขาเป็นคนประมาณแบบโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ด้วย
ครับ
แต่ว่าเขาก็คือแบบยังดำรงตัวเองได้หรืออะไรได้อะครับคือ พอ มีโควิดเข้ามาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยแล้วมันยังไม่มีเซรุ่มรักษาเนี่ย เขาคิดว่าเขาเป็นโควิดเขาเขียนจดหมายลาไว้แผ่นหนึ่งผมขอโทษทุกคนครับผมคิดว่าผมเป็นโควิด
ครับ
แล้วก็ผูกคอตายมันแบบ
โอ้
น่าเสียใจครับ
ครับ น่าเสียใจมากนะอย่างนี้ ฉะนั้น มันก็ต้องมีหลักยึด ทางด้านจิตใจ เพื่อที่จะไม่ให้คนเรานั้นได้ฟุ้งซ่าน พูดง่ายๆก็คือน่าจะมี สิ่งดีๆมาเยียวยาจิตใจนะ เช่นธรรมะในพุทธศาสนาของเรานี่แหละนะครับ
ครับ
สามเณรโชกุนคิดว่า น่าจะมี หลักธรรมหรือธรรมะอะไร พอที่จะพยุงจิตใจของคนที่รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสิ้นหวัง สิ้นพลังใจ จนเกิดจากคิดสั้นอะไรขนาดนั้นน่าจะมีหลักธรรมอะไรที่ คุณโยมน่าจะพอ นำไปใช้ได้บ้างครับ
ทุกอย่างเป็นอนิจจาครับ
เป็นอนิจจาอนิจจังทุกขังอะไรหรือยังไงครับ
เริ่มเกิด เกิด เกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับ
อืม
โควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นได้ มันอยู่มันก็อยู่กับเราเหมือนช่วงเนี้ยมันกำลังอยู่กับเราแต่มันก็ต้องมีอะไรที่ปราบมันไปได้เช่นขนาดว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือดาวยังมีดาว
ครับ อืม ครับ
โควิดที่ว่าร้ายแล้วยังมีอะไรที่สามารถแบบสู้ได้ ขนาดตัวร้ายที่เก่งที่สุดยังโดนพระเอกโค่นได้
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
ทุกอย่างย่อมมีทางออกครับอย่าคิดสั้นหรือว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยครับ
ครับ ครับ พระอาจารย์คิดว่าสามเณรทิกเกอร์น่าจะพอ มีคำตอบให้กับคุณโยมอยู่บ้างเพราะว่าโยมหลายท่านเนี่ย เหนื่อยใจเหลือเกิน และเหี่ยใจ หมดหวังแล้วไม่รู้จะไปยังไงนะ เอ๊ะในวัดนี่พอจะมีธรรมะหรือพอจะมีหลักธรรมอะไรที่จะช่วยเยียวยาจิตใจโยมได้บ้างทำให้โยมไม่ได้คิดมากไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้สิ้นหวังหมดกำลังใจสามเณรทิกเกอร์พอจะมีทางออกให้คุณโยมบ้างไหม
ครับ ก็พอจะมีครับ ก็ มีแค่อย่างเดียว
ยังไงครับ
หลับกับผมด้วยครับผมไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ผมขอนอนเนี่ย
คือหมายความว่าถ้าเหนื่อยนะก็พักก่อน
ครับ
<laughs> วุ่นแล้วทำให้ว่างนะ
รอเล่นครับผมพูดเป็นมุกเฉยๆ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
อ้าวเป็นยังไงครับ
<coughs> ก็ อย่างหนึ่งเนี่ยสำคัญมากคล้ายๆสัตราวุธผมเคยบอกมาแล้ว
ฮะ คล้ายๆศาสตราวุธ
อืม
สัตราวุธ
ครับ
สัตราวุธจะมีหลายแบบแล้วก็หลายอย่าง
อืมอืม
มีแต่ละหลายชนิดแต่สัตราวุธเนี่ยไม่ใช่สิ่งของ
อืม
อืม
แต่สัตราวุธเนี่ยคือจิตใจ หรือกำลังใจที่เรามีให้กัน
ครับ โอ้คมเลยนะครับเนี่ย ยังไงต่อครับ
กำลังใจเนี่ยก็หาได้จากทุกคน
ครับ
ไปทางไหนเนี่ย ก็มีกำลังใจมาที่เราเนี่ยเราก็มีกำลังใจให้เหมือนกันว่า อย่าท้อแท้ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่มีอะไรให้ บางครั้งอาจจะมีอะไรให้ก็ตามเราก็ยังมีกำลังใจให้เสมอ
อืม
เพราะว่าเราเกิดในประเทศสยามหรือประเทศไทย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงครับเมื่อเราเกิดเป็นคนไทย
เราเกิดเป็นคนไทยเราก็ต้องมีสัญชาตญาณไทยเราต้องมีเป็นจิตใจไทย
ครับ
คนไทยทุกคนเนี่ยเขาไม่ทิ้งกัน
อื
ถ้าคนไทยทิ้งกันเนี่ย
ม
ไปอยู่พม่าเลย
อืมอืมอืม
ไปอยู่ที่อื่นเลยคนไทยเขาไม่ทิ้งกัน
ครับ
คนไทยต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันได้ เราไม่ใช่ว่าคนไทยเอ้าอย่างงู้นดูหมิ่นเอ้าเฮ้ยหาเรื่องเหรอไปไหนก็ไป
อื ม อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณทำนิสัยอย่างนี้นะคุณไม่ใช่คนไทยแล้วครับ
อืม
คนไทยไม่ใช่แค่ว่า จิตใจไทยรู้ว่า อันเนี้ยคือศาสนาพุทธศาสนาไทยไม่ได้รู้ว่ากิริยาเนี่ยกิริยาไทยมีวัดมีอะไรศาสนาอะไร
อืม
ก็ตามหรือพูดภาษาไทยได้เนี่ย
ครับ
ถึงคุณจะพูดได้คนอังกฤษเนี่ยเขาไม่ฝึกมาเขาก็พูดได้
อืม
เขาพูดเหมือนคุณเขาก็พูดได้พูดไทยแบบเนี้ย เขาก็พูดได้ถ้าเขาฝึกมา
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่รู้คือจิตใจไทย
จิตใจไทย
กิริยาที่ดีที่ถูกต้อง ไม่ใช่กิริยาดูหมิ่นเหยียดหยามอะไรก็ตาม
กิริยาคนไทยที่ดีงามถูกต้อง เช่นอะไรบ้างครับ คนไทยมีจิตใจที่ดีงามในส่วนไหนบ้าง
คือมีอะไรก็ให้อะครับ
อ๋อนี่การให้
แบ่งปัน
การให้
คนไทย
เมตตา
เมตตาเป็น มองเลยว่าน่าเป็นคนไทยการยิ้มด้วยอย่างนี้แหละครับ
ครับ
ครับ
ยิ้มสยามมองแล้ว เป็นเหมือนแบบ วัฒนธรรมไทยนะ
เอาจริงๆเลยนะเขาแค่ยิ้มใส่ผมหรือว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะสบายดีไหมพูดแค่นี้ผมดีใจมากเลยนะ
ครับ ใช่ใช่พระอาจารย์ เคยสัมผัสกับ ใครหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เรามาทักกันน่ะ
ครับ
เป็นยังไงบางคนเหมือนเขาหมดพลัง ก็สบายดี นะ แต่บางคนก็โอ้เจอเราก็มันเหมือนมีพลังอ่ะมันเป็นเสน่ห์นะ
ครับ
เช่นถ้า
คือแค่ยิ้มมาครับยิ้มให้
ใช่แค่ยิ้มมา
มันดีใจแล้วนะ
รู้สึกมันเป็นเสน่ห์อย่างสามเณรโชกุนเนี่ย ถ้าพระอาจารย์ทักปุ๊บ ครับวันนี้ พระอาจารย์เด่นศักดิ์ครับไปไหนมาครับเนี่ยอะไรรู้สึกว่ามีเสน่ห์นะเด็กคนนี้
มันดูแบบเหมือน
ครับ
มันดูแบบมีเสน่ห์เหมือนแต่
เราได้พลังหรือว่าเราแบบส่งกำลังใจให้เขาอะ
ใช่ถ้าเจอกันแล้วแบบ มันเหมือนหน้าบึ้งตึง
คือนิสัยนั้นมันต้องเจอเองนะครับแบบ
หน้าเงียบๆนิ่งๆเรามันเหมือนแบบไม่มีเสน่ห์ไปเลย
ใช่ใช่เราพูดอย่างเงี้ยเขาไม่รู้หรอกเขาไม่เข้าใจเขาต้องเจอเองแล้วเขาจะรู้ว่า
ครับ
ไอ้นิสัยแบบนี้มันดีนะผมว่ามันดีคือแบบเราแค่เขายิ้มใส่เราแค่นี้หรือว่าสวัสดีเป็นไงบ้างแค่เนี้ย แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย อย่างน้อยอ่ะเราก็ยังมีคุณค่านะ
ครับใช่
และนี่ก็คือช่วงแรกของรายการธรรมาภิบาลนะคะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ฟังสามเณรทั้งสองรูปพูดสะท้อนความคิดเห็นเรื่องคนไทยนะจิตใจไทยแล้ว รู้สึก มองเห็นภาพเลยว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน
ไม่ถือตัวตนไม่ถือศักดินาว่าใหญ่ แล้วก็รักในประเทศรักในพระพุทธศาสนา
อื
ใช้
ม
พระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการดูแลประเทศต่างๆ
ครับ
ดูอาทิเช่น ในหลวงรัชกาลที่ 9 สิครับ
อืมครับ
เคยมีท่านเจ้าคุณปิยโสพลเนี่ยแหละครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดี ครับ
ท่านบอกว่า ในหลวงหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยเหมือนยอดไผ่ พวกเราทุกคนเนี่ยเหมือนยอดผ้า
ครับ
เอ้ยยอดหญ้า
ยอดหญ้าอ๋อครับ
ยอดไผ่ ก็คือในหลวงเนี่ยยอมหย่อนลงมาก้มลงมาเจอกับยอดหญ้าก็คือ
อื ม ครับ
ไม่หยิ่งในศักดิ์ศรีครับ
ใช่ใช่เคยเห็นพระอาจารย์เคย่เห็นภาพในหลวงแต่ละภาพเนี่ย
ใช
เวลาไปลุยงานนะ ก็จะนั่งติดดินเลย
ใช่ครับ
นะเหมือนยอดไผ่ที่โน้มตัวลงมาหาดิน
ครับ
นะไปหายาย
ส่วนในหลวงเราไม่ยึดติดความรวยเลย
ครับ พระอาจารย์ฟังสามเณรทั้งสองรูป พูดสะท้อนความคิดเห็นเรื่อง คนไทยนะจิตใจไทยแล้ว รู้สึก มองเห็นภาพเลยว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนมานี่มี 84,000 ข้อ
ครับ
แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องแก้ปัญหาได้ทุกอย่างพระองค์สอนตั้งแต่เกิดจนตายนะ โชคดีขนาดไหนแล้วเป็นคนไทยแล้วก็มีพระพุทธศาสนา ประดิษฐานไว้ในเมืองไทย
ครับผม
นะครับ หลายคนนี่ พอเจอปัญหานิดนึงแล้ว มองไม่เห็นธรรมะท่านนะแทนที่จะรู้สึกท้อใจนะแต่ว่ามองไม่เห็นธรรมะทั้งนั้นที่เราอยู่ในประเทศไทยมีพระพุทธศาสนามีธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ช่วยแก้ปัญหาได้ตลอดเวลาแต่เรากลับละเลย เหมือนเราใกล้เกลือกินด่างยังไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราไปเกิดในประเทศที่ไม่ได้มีน้ำเอาไว้ดับไฟก็ว่าไปอย่างเช่นในเกิดในอะไรเคนยาเฮติเอธิโอเปีย ที่เข้าไม่ถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่นี่เราอยู่ประเทศไทยครับสามเณร
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสดีที่เรา จะหยิบยกนะหลักธรรมคำสอนข้อคิด ในพระพุทธศาสนา สักข้อใดข้อหนึ่งที่เหมาะกับจิตใจของเรายึดเหนี่ยวจิตใจพยุงจิตใจไว้นะครับสามเณรโชกุลครับแล้ว
ครับ
เรามีวิธีทำให้จิตใจ ของเรานั้น ฟูขึ้นหรือมีอะไรจรรโลงใจหรือเรียกง่ายๆว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ย มันมีวิธีไหนบ้างที่เรา จะทำให้จิตใจเราดี หรือว่าทำให้จิตใจเราแบบไม่ได้คิดมาก แล้วก็ใช้ชีวิต ได้อย่างยาวนาน ในสถานการณ์โควิดนี้บ้างครับ
ครับก็ พูดถึงคนที่แบบกักตัวอยู่บ้านกันเลยนะครับ
อืม
นอนหัวค่ำทำสมาธิครับ
อืม
แล้วก็ออกกำลังกาย การนอนหัวค่ำนี่คือการ ที่ร่างกายเนี่ยคือซ่อมแซมตัวเอง ดึงส่วนที่แบบเป็นของเสียออกมาจากร่างกายครับแล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็การนอนหัวค่ำทำสมาธิเนี่ย
อื
ทำสมาธิก็เช่นสวดมนต์เนี่ย
ม ครับ
สวดมนต์เนี่ยหมายถึงการแบบบริหารปอดเลยนะครับ เพราะว่าลมที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องออกมาจากบริเวณปอดใช่ไหมครับ
ครับ
ยิ่งเราสวดดังเนี่ยปอดก็ยิ่งแบบแข็งแรง
สามเณรโชกุนครับ
ครับ
แนะนำวิธีที่จะทำสมาธิในสถานการณ์โควิดเนี่ยแนะนำให้คุณโยม ทำสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะน่าจะทำสมาธิแบบไหนดีลองแนะนำหน่อยครับ
ครับก็สวดมนต์นี่ถือว่าเป็นการทำสมาธินะครับไม่ใช่สวดแบบจำได้แล้วก็หลับตาสวดนะครับ
ครับ อื
อ่านไปทีละตัวอักษรครับ
ม ครับ
คือจะทำให้สมาธิของเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านครับจะทำให้ไปจดจ่ออยู่ที่
อืม
บทสวดมนต์นั้น บทนั้นตัวอักษรนั้น
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ทำให้เรามีสมาธิครับ
ครับสามเณรทิกเกอร์ครับ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ขอถามพี่จุกลนิดนึงนะ
ครับ
ฮะ
ฟุ้งฟ่านหรือว่าฟุ้งซ่านนะครับ
ก็ฟุ้งซ่านเนี่ยครับ
ฟุ้งซ่านอ๋อโอเคครับเข้าใจตรงกันนะครับ ต่อได้เลยนะครับ
แล้วก็เช่นการอ่านแบบบางคนอาจจะไม่ชอบสวดมนต์หรืออะไรครับ
ใช่บางคนคือ ให้สวดมนต์นานๆนี่ไม่ชอบครับ
ใช่ครับ
ให้นั่งสมาธินานๆก็ไม่ชอบน่าจะพอมีวิธีที่คล้ายๆกันบ้าง
เปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือที่เราชอบสิครับ
อ่านหนังสือนะครับอ๋ออ่านหนังสือก็เป็นการฝึกสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือว่าการไปเล่นดนตรีเนี่ยการเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีเป็นโน้ต
อ๋อ
เป็นโน้ตโดเรมี
เดี๋ยว
ครับ
การเล่นดนตรีก็ฝึกสมาธิได้แหละครับ
ครับจะทำให้จิตใจเราเนี่ยต้องไปดูที่โน้ตถ้าเกิดเราแวบไปทางอื่นเนี่ย เราเล่นคีย์ผิด
อ๋อ
เสียงแปลกเสียงแปลก
ครับ
กินเพี้ยน
ครับ
เสียงเพี้ยนสามเณรติ๊กเกอร์ล่ะครับ แนะนำคุณโยมหน่อยครับว่าในสถานการณ์โควิดที่จะอยู่กับเราไปอีกนานเนี่ย เราจะมีวิธีพัฒนาจิตใจยังไง นะ ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้เครียด ไม่ให้สิ้นหวังท้อใจเหนื่อยล้าเพลียหงุดหงิดหัวเสียขัดเคืองกดดัน อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ เราก็พยายาม ทำใจ ยิ้มให้กับตัวเองไปส่องกระจกแล้วยิ้มให้
หมายถึง กำลังเครียดๆหน้าบึ้งตึงเนี่ย ขออภัยนะครับหน้าเป็นตูดเนี่ยนะ <laughs> ให้ส่องกระจกแล้วก็พยายามยิ้มให้ได้อย่างนี้แหละครับ
แค่ยิ้ม แล้วตาเราก็มองไปที่กระจก
หมายถึงว่าแค่ยิ้มความทุกข์มันก็ เริ่มกลัวแล้วเหรอครับยังไง
มันเหมือนว่ามีคนมายิ้มให้เราในกระจกนั่นก็คือตัวเราเอง แล้วความหมาย
เป็นการให้กำลังใจตัวเองก่อนนะครับ
คือ เรา มีคนส่งกำลังใจให้เรา เราให้กำลังใจตัวเองเราสู้ต่อไปอะความหมายอะ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้แสดงว่าเราสู้ต่อไป
ถ้าสามเณรโชกุนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับ พอมันอยู่กับเราไปนานๆนะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไง หลายคน คิดว่าเอ๊ะมันจะมีทางออกหรือเปล่าหรือว่า มันจะจบชีวิตดีหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราจะมีวิธีใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัย ใช้ชีวิตยังไงที่จะนำพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์หมกมุ่น
ครับ
อยู่กับความคิดฟุ้งซ่านนะ มีวิธี ที่ดีกว่า ที่เราแนะนำไปเมื่อกี้ไหมครับ
ก็ การ ล้างมืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเขาบอกว่ามีสิ่งที่โควิดกลัวนะครับก็มีอยู่เช่นภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่ง บางคนเนี่ยไม่ชอบสวดมนต์ไม่ชอบอะไรอันเนี้ยเราก็อาจจะไปออกกำลังกาย
ครับ
ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงครับโควิดก็กลัวได้แล้ว แล้วก็เช่นเราแบบล้างมือเนี่ย เจอเจลที่ไหนแล้วก็แบบล้างมือหมั่นวัดไข้หรืออะไรต่างๆ แล้วก็ออกไปข้างนอกก็คือใส่เฟซชิลด์ป้องกัน
ครับอันนี้เป็นการป้องกันทางด้านร่างกาย
ครับ
ก่อนหน้านั้นเราเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ
จิตใจ
เมื่อกี้ทีนี้เราก็ ควบคู่กันไปให้สมดุลกายกับสมดุลใจเดินเคียงคู่กันไปนะครับ
ครับ
สามเณรทิกเกอร์ครับ ก่อนจะหมดเวลาอยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจกับคุณโยมบ้างใน
ขอ
สถานการณ์ที่โควิดจะอยู่กับเราไปอีกนานเรามีวิธีทำจิตใจอย่างไรให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้
ก็อย่างที่บอกครับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ
ทำทุกอย่างให้เต็มที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แค่ยิ้มแค่มีคนยิ้มให้กำลังใจก็เต็ม 100% แล้วครับ
โอ้โห
โอ้
สามเณรทิกเกอร์บอกว่าแค่มีคนยิ้มให้เนี่ย กำลังใจก็
เต็ม 100% แล้ว
เต็ม 100% แล้วนะพระอาจารย์ก็เห็นด้วยนะว่า ความเครียดความทุกข์ ความหงุดหงิดขัดเคืองกดดันเหล่านี้ มันกลัวรอยยิ้มเรานะ วันไหนก็ตามถ้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เรามีรอยยิ้มเท่ากับว่าเรามีกำไรในชีวิตแล้ว แต่ถ้าวันไหนเราหงุดหงิดชีวิตขาดทุนแน่ๆเลยนะ ถ้าหากถามทุกท่านว่าตื่นขึ้นมาระหว่างอารมณ์ดีกับอารมณ์เสียเราจะเลือกอารมณ์อะไรทุกคนก็อยากจะได้อารมณ์ดีฉะนั้นก็ขอให้พยุงประคองอารมณ์ดีๆนี้ไว้นะครับมาถึงสามเณรโชกุล
ครับ
ก่อนจะหมดเวลานี่นะครับอยากจะฝากอะไรไว้ กับ ญาติโยมที่กำลังรับชมอยู่บ้างครับ
โควิดนะครับมันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ต้องจากไปครับไม่เกิน10 ปี เราอาจจะใช้เวลาแบบชิลๆสนุกๆถือเวลานั้นเป็น เวลาทองดู Netflix ให้คุ้มค่าหรืออะไรก็ตามแต่ครับ
น่าจะเป็น สิ่งที่เราควรจะ ปรับตัวหลายๆอย่างให้เข้ากับสถานการณ์ถือโอกาสฝึกฝน พัฒนาจิตใจตัวเองไปในตัวนะ วันนี้นะดีใจมากที่ได้ สนทนากับสามเณรทั้งสองรูปได้เห็นแนวคิด ได้เห็นมิติบางสิ่งบางอย่างที่มันเปิดขึ้นนะ ในความคิดของเด็กๆนะไม่น่าเชื่อว่านะถึงจะเป็นเด็กตัวน้อยๆนี่นะก็มอง เห็นช่องทางมองเห็นทางออกมองเห็นปัญหาพร้อมที่จะมาแชร์ความคิด แชร์แง่คิดดีๆบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะมองออกอยู่แล้วแหละหลายคนอาจจะเห็นมุมนึงนะพระอาจารย์เห็นอีกมุมนึงสามเณรเห็นอีกมุมนึงนะแต่พอเรามาสะท้อนความเห็นกันมาแบ่งปันกันเอามาแชร์กันเราก็จะมองเห็นปัญหาหลายๆมุม มองเห็นทางออกหลายๆแบบเหมือนเรามองลูกเต๋านะเชื่อว่าถ้าหลายๆคนมันฟังธรรมะ มันฟังรายการดีๆแบบนี้นะมันฟังความคิดเห็นของสามเณรเชื่อว่าหลายท่านคงพอ จะได้ทางออกของการแก้ไขปัญหานี้อย่างแน่นอนวันนี้ทางรายการดีๆของเราก็ จบลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอเจริญพร
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมาภิบาลในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะธรรมะค่ะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไป คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ